ช่างกรุง พอดีช่างตาลบอกผมว่า โดนชักดาบ
ทำไมรู้ล่ะ
อ้าวก็ช่างตาลบอก มันเป็นยังไงผมอยากรู้
โดน วันพุธที่แล้วนะ
ครับ
วันพุธที่แล้วมันมีผัวเมียคู่หนึ่งมาเปลี่ยนยาง เวฟสีดำแดง
อืม
รถปีสองพันเก้าเวฟสองพันเก้า
อืม อืม
ยางนอกยางในโซ่สเตอร์ผ้าเบรกน้ำมันเครื่อง
อืม
ทุกอย่างเลย รวมบิลแล้วมันหมดพันเก้ากับสองพัน
อืม
ทำหลายอย่าง
อืม
สรุปเลย
อืม
แกบอกว่า เดี๋ยวผมไปกดเงินแป๊บหนึ่ง
อืม
ผมก็ยืนคุยกับแกตรงนั้น
อ่า
ครับพี่ไปกดก็แล้วแต่พี่เออ
อืม
ให้โอนไม่โอนนะแกบอกว่าโอนไม่เป็นแกว่าจะไปกดเงิน
อืมอืมอืม อืม
แกถามว่า เอ ที เอ็ม อยู่ไหนผมก็เลยว่า เอ ที เอ็ม นี่เลยเยอะแยะแต่แต่หน้าธนาคารเอ้ยหน้าหน้าโรงพยาบาล
หน้าโรงพยาบาล
ก็มี
เออ
แกเลยว่าไปหน้าโรงพยาบาลทีนี้แกบอกว่าเมียแก
เออ
เออแกไปเมียแกบอกนั้นยันรออยู่นี่แหละไปซื้อน้ำก่อนเมียเดินไปซื้อน้ำอยู่โรงพยาบาลนู้น
เออ เออ อืม อืม
แต่กระเป๋าอยู่นี่นะ
อืม
ในกระเป๋าตอนแรกผมก็เออไม่ได้เอะใจเนาะ
อืม
น่าจะมาจ่ายมาแล้วไม่ไม่ได้เอะใจ
เออ
อืม ผลสุดท้าย หนึ่งชั่วโมงหาย สองชั่วโมงหาย
เออ
สามชั่วโมงผมคุยกับตาลแล้วคุยกับช่างตาล
อืม อืม
ตาลไม่ใช่จะโดนชักดาบหรอก
อืม
เลยให้ตาลขี่รถไปดูเมียก็หาย
อืม
เมียหาย
อืม
พอได้ให้ตาลเปิดดูกระเป๋านะในกระเป๋ามีเสื้อเสื้อเก่าๆอยู่สองตัว
เออ
กล้วยหนึ่งหวี
เออ
เนี่ย ผมไก่ตาลกินไปสองสี่ลูกละ
อืมอืม เออ
อืมคนละสี่ลูกนี่กล้วยนี่
อืม
กล้วยนี่แพงมากนะ
เออของมีประโยชน์
อ่าพันเก้าร้อยห้าสิบ
อืม
เหมือนกับประมูลงานศาลเจ้าเลย
อืม
นั่นแหละโอ้
อืม
ทำทำกันได้เนาะ
เออ
อ่าพุธ พุธ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์
อืม
อาทิตย์วันนี้จันทร์หกวันพอดี
เออ
แบบนี้เขาเรียกโจร เขาเรียกว่าหลอกลวงเนาะ
<laughs> ไม่เออ ผมก็ไม่รู้นะ
มาไปเถอะไม่เป็นไร
เออ
ผมดูกล้องวงจรปิดแล้วรถรถไม่ได้มีทะเบียนไม่มีไม่ได้ติดตั้งป้ายทะเบียน
อืม
ปล่อยเข้าไป
ปล่อยไป
คนแบบนี้ไม่เจริญ
อ่า อนุโมทนา
สาธุ
อ๋อ
ไม่เป็นไร
อืม
เพื่อชาติที่แล้วเราอาจจะไปโกงเขาเลย
เป็นหนี้เขา เออ
ไปหลอกเขาไปอะไรเขาหรือเปล่าชาตินี้เขาก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
คนสมัยนี้คบยากเนาะ
ใช่ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน
เดี๋ยวจนใจเอง
ใช่